ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องมานาชาแนลนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงบ่ายๆนะครับ หน้าบ้านลุงพลนะครับ ตอนนี้ตลาดน้อยนะครับก็ จะเริ่ม ย้ายแล้วนะฮะไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งไปอยู่ฝั่งสวนยางนะฮะ ก็จะย้ายตลาดตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ย้ายเพราะว่าเราให้ถมดินฝั่งนู้นเสร็จก่อนนะครับ ก็จะย้ายกัน นะครับ ก็มี FC มาเรื่อยๆครับ ก็มาเก็บ บรรยากาศช่วง บ่ายๆให้ดูนะครับ
โอ้ ผ้าขาวม้า สวยๆเลย เลือกให้แล้วสวยขนาด
เลือกไว้ให้ลำงามขนาดนะผมมีปัญญาใจดอก
ร้านป้าคำใสค่ะ
ครับ มาเที่ยวครั้งหน้านะฮะก็คงเห็นตลาดไปอยู่ฝั่งนู้นนะครับ อยู่ฝั่งสวนยางนะครับ ฝั่งตรงนี้เห็นว่าจะทำเป็นแลนด์มาร์ค
เอาเลขบัญชีไป รถเป็นอยู่บ่ล่ะ เจ้ามีไล่อยู่บ่สองเท่าเนี่ย
เอามันปาล์มถ่ายนี่มันปาล์มยืนตรงนี้
ครับก็ขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ชมเรื่อยๆนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่องมานาสตอรี่ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ